ก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมชื่อผมก็อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับผมเนื่องจากตัว V ผมหายนะครับแล้วก็พื้นหลัง creator ก็ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากผมเนี่ยลงคลิปไปแล้วลืมติด #FreeFireTH แล้วก็ FFCTH นะครับผมก็เลยอดไปนั่นเองนะครับผมจริงๆเนี่ยยอดวิวผมมันก็ถึงแล้วนะใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไวไม่โกงต้องนี่เลยนะครับเทพฮับสังเกตที่เพชรนะครับคัดลอก UID เข้าลิงก์เว็บใต้คลิปเลือกเติมเกม Free Fire ใส่ UID เช็ค UID ให้เรียบร้อยนะครับเลือกแพ็คที่จะต้องการเติมแล้วก็อย่าลืมเติมเครดิตก่อนด้วยนะครับเช็ค UID ให้ถูกอีกรอบนึงกดยืนยันปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมได้24ชั่วโมงต้องเทพฮับถึงเกณฑ์ที่จะได้ตัว V อยู่แล้วนั่นเองเนาะในทุกๆเดือนนะครับแต่ว่าก็เดือนนี้เดือนที่แล้วนะครับผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับก็เลยลืมแล้วก็ตัว V ก็เลยหายนะครับผมก็ถือว่าลองไม่มีตัว V ก็ไม่เห็นจะเป็นไรหรือเปล่านะครับผมลองไม่มีตัว V แบบว่าคนดูจะจำได้หรือเปล่านะครับแบบไปลงไปเล่นอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็คือ Free Fire เนี่ยเพจหลักนะครับผมได้มีการโพสต์นะครับผมในส่วนของรูปกิจกรรมสงกรานต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัวรูปนี้เลยนะครับผม5 เมษาบิดมันศาสตร์สงกรานต์ Free Fire นั่นเองนะครับก็จะมีเขียนว่าตั้งรับปุ๊บเตรียมได้ของดีปั๊บนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเงาต่างๆนานานะครับแต่คนดูก็น่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่ามันมีของอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าแล้วก็เรื่องมาแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนั่นเองนะครับผมก็คือของภายในเงานะครับผมเดี๋ยวผมจะย่อเงาไว้ทางด้านข้างแล้วกันนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวย่อนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ย่อไว้นะครับผมย่อไว้แล้วก็ แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วกันโอเคนะครับผมภายในเงานะครับผม ของภายในเงานะครับผมก็คือจะเป็นตามนี้เลยอย่างแรกก็จะเป็นทางด้านบนขวานะครับก็จะเป็นเจ้าตัวโปรไฟล์นะครับสุดหล่อสาดน้ำตัวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเหมือนตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชิบินะครับผมแล้วก็ถือปืนฉีดน้ำอยู่แบบนี้เลยนะครับผมน่ารักมากๆเลยตัวนี้นะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นทางด้านล่างขวานะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว airboard นะครับวาฬเพชฌฆาตเล่นน้ำนะครับตัวนี้ก็คือน่ารักมากๆเป็นเจ้าตัววาฬเพชฌฆาตยิ้มแฉ่งนะครับผมไม่ได้น่ากลัวเลยแล้วก็ตัวตามันเนี่ยจะเป็นแบบยิ้มด้วยนะครับผมจริงๆแล้วของจริงเนี่ยมันจะไม่มีแบบว่า ขีดๆแบบนี้นะครับผมแต่อันนี้มันก็ดูแบบว่าดูแบ๊วเลยนะแล้วก็มีแว่นตานะครับผมแว่นตาสีใสสีฟ้าแล้วก็ห่วงยางสีใสสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนกับเวลาเราพุ่งลงมาก็จะเป็นเหมือนกับเอฟเฟกต์พุ่งๆแบบนี้เลยนะว่ายน้ำแล้วก็มีฟองอากาศด้วยนะครับมีตัวนี้น่ารักมากๆเลยดูได้ในโปรไฟล์ผมเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัว บนซ้ายนะครับผมบนซ้ายก่อนแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นท่าเต้นสุดหล่อสาดน้ำตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นท่าเต้นดัง ในช่วงนึงเหมือนกันนะครับผมช่วงนี้ตัวท่านี้เนาะก็เป็นท่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะผมรู้แต่ว่าผมไม่บอกหรอกนะครับแล้วก็ล่างซ้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวมอไซค์นะครับผมมอเตอร์ไบค์สุดหล่อสาดน้ำตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นเวฟนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นเวฟแหละเนาะแต่ว่าก็น่าจะหลบเรื่อง ความเหมือนนะครับผมหลบเรื่องโลโก้อะไรแบบนี้ไปนั่นเองตัวเวฟก็เป็นแบบว่า LED นะครับผมตัวนี้นี่เป็นไฟหน้า LED ล้อเป็นล้อแม็กสีส้มนะครับผมน่าจะเป็นขอบหูขอบเล็กมากเลยนะครับผมเนี่ยอย่างกับล้อจักรยานนะครับผมตัวนี้เหมือนกับล้อพวกเสือภูเขาอะไรแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็แฮนด์เป็นแบบว่าแฮนด์หมอบด้วยนะครับผมแล้วก็มีกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมแต่ว่าไม่มีเบรกนะครับงงมากๆเลยนะครับผมดูดิมันไม่มีเบรกมือนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่มีเบรกมือไม่มี ตัวคลัตช์มือก็ไม่มีนะครับผมตัวนี้แต่ว่ามีฝาน้ำมันเบรกก็งงเหมือนกันนะครับผมเป็นฝาน้ำมันเบรกสีส้มนะครับผมเลขไมล์ก็ดูแบบดิจิตอลดิจิตอลหน่อยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่ขนาดยังไม่ขยับเลขไมล์ก็ขึ้นแล้วนะครับผม นะ <laughs> ครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลายแบบว่าลายปลาฉลามนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ไม่มีเบรกด้วยนะครับผมเบรกหน้าเบรกข้างล่างก็ไม่มีนะปั๊มล่างก็ไม่มีนะผมไม่รู้ว่าขี่ยังไงเหมือนกันนะตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นรูปทรงของเวฟเลยนะครับผมตัวเครื่องก็ชักค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมนี่ตัวนี้ชักยาวมากๆนะครับผมไม่มีโซ่นะครับผมไม่รู้ว่าใช้อะไรเหมือนกันตัวนี้น่าจะเป็นไฟฟ้าหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีวาล์วโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็ท่อเป็นคอแบบว่าคอท่อสายรุ้งเลยนะครับแล้วก็ตัวโช้คทางด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คสองฝั่งด้วยนะครับผมแล้วก็ท่อสองฝั่งด้วยนะปลายท่อก็คือยาวมากๆนะครับผมนึกว่าแดดนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ก็เป็นรถประมาณนี้แหละไฟหลังก็เป็น LED นะครับแล้วก็มีครีบฉลามเนี่ยอยู่ตรงใต้ตัวกาบซ้ายกับขวาด้วยนั่นเองนะครับผมตัวเบาะก็เป็นเบาะปาดพร้อมหมอบนั่นเองนะครับนี่ตัวนี้เฟี้ยวเลยนะครับผมถ้ามีเสียงมาด้วยนี่คือแจ๋วเลยนะครับตัวนี้นะเวฟนะครับผมเวฟตัวนี้สุดยอดมากๆเลยทำออกมาค่อนข้างที่จะ ดีนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันดีได้กว่านี้นะครับผมแล้วก็ตัวชุดนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมแพ็คสุดหล่อสาดน้ำก็คือจะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมปิดรูปไปก่อนแล้วกันนะครับผมอยู่ตรงกลางตัวกลางรูปเลยนั่นเองนะครับผมก็จะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมนี่เป็นทรงผมนะครับผมนี่ทรงผมนะครับ6ชิ้นเลยนะเนี่ยตัวนี้ทรงผมก็เท่นะดูเกาหลีเกาหลีดีนะครับแล้วก็มีไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยอยู่บนผมทางด้านหน้าด้วยนั่นเองนะครับนี่มีลายปะแป้งนะครับผมเป็นลายดอกไม้แบบนี้เลยนะครับผมมีแว่นตานะครับผมแว่นตาก็ดูดีนะครับผมดูดีดูแบบว่าไม่ได้เวอร์อะไรมากไม่ได้ดูหรูนะครับผมแต่ว่าดูแบบแว่นตาเล่นน้ำอะไรแบบนี้แหละนะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อก็เป็นลายอะไรก็ไม่รู้ข้างด้านในนะผมน่าจะเป็นปลาฉลามแล้วก็มีลายแบบว่าเป็นเสื้อกล้ามด้านในเนาะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นเสื้อสีใสแบบว่ากันน้ำนั่นเองนะครับผมมีสร้อยคอสมอเรือแล้วก็สร้อยคอเงินอีกอันนึงด้วยนะครับตัวนี้นะนี่ทางด้านหลังก็เป็นลายคลื่นทะเลแบบนี้เลยนะครับมีกำไลแล้วก็มี ตัวยางรัดข้อมือแบบนี้เลยนะครับผมตัวกางเกงก็เหมือนกับกางเกงแบบว่าออกกำลังกายหรือว่ากางเกงว่ายน้ำนะผมเป็นรัดรูปทางด้านในแล้วก็ทางด้านนอกเป็นกางเกงขาสั้นนั่นเองแล้วก็มีเชือกผูกนะครับผมแล้วก็จะมีรอยสักฉลามโดเรมอนนะครับผมอยู่ทางซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยเป็นถือห่วงยางทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเป็นฉลามเล่นกับปลาหมึกนั่นเองนะครับผมแล้วก็รองเท้าตัวทีเด็ดนะครับผมรองเท้ากินขาตัวนี้นั่นเองก็เป็นรองเท้าแตะเวลาเราใส่เล่นสงกรานต์แล้วก็มันจะไหลเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็คือเอาออกยากมากๆเลยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงด้วยนะครับผมนี่เวลาผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่แยกชิ้นทรงผมก็เหมือนเดิมครับอันไหนที่เป็นใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงทรงผมก็จะเหมือนแบบว่าหมอพรทิพย์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลายหน้าก็จะเป็นลายดอกไม้ปะแป้งแบบนี้นะครับผมเวลาแว่นก็ใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ชายมากมายเนาะแล้วก็ ตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อก็ใส่แยกได้นะครับผมตัวเสื้อใส่แบบว่าใส่ของผู้หญิงได้เหมือนกันนะครับผมนี่เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อคลุมทางด้านนอกเหมือนกันเนาะกางเกงขาสั้นนะผมจริงๆผมมองว่าควรจะให้มันสั้นกว่านี้สำหรับของผู้หญิงน่าจะน่าใส่มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่านี้ก็ดูครึ่งๆกลางๆนะครับผมเอ้ยพูดติดๆขัดๆครึ่งๆกลางๆนะครับผมก็คือจะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวก็ไม่ยาวนั่นเองแต่ว่าทีเด็ดก็คือรองเท้ากินขาแบบนี้นั่นเองนะครับผมน่าจะเหมาะใส่เล่นช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของสงกรานต์นะครับผมก็คือจะเป็นไฮไลท์มันเนี่ยจะมาในวันที่5นะครับผมแล้วก็เอาความคิดผมนะอันนี้คือวันที่จริงๆแบบว่าชัวร์ๆเป๊ะๆเนี่ยมันยังไม่ออกมาเหมือนกันนะครับผมแต่ผมมองว่ารอบนี้ปีนี้เนี่ยของที่มาเนี่ยวัน peak day คือวันที่5ค่อนข้างที่จะไวก็คือต้นเดือนเลยนั่นเองนะครับผมก็ อาจจะเป็นของแจกฟรีนะครับผมทั้งหมดนี่เลยนะครับผมคิดว่านะอันนี้อาจจะใช่เพราะเขาเขียนว่าตั้งรับปุ๊บเตรียมได้ของดีนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ส่วนตัวผมคิดว่ามันฟรีนั่นเองนะครับผมเพราะว่าของในสงกรานต์ปีนี้มันน้อยมากๆนะครับผมมันมีแค่นี้เองแล้วก็มันไม่ได้เป็นท่าแบบอลังการแถบทองอะไรมากมายนะผมสังเกตเนี่ยมันจะมีเป็นพวก ตัวแถบทองเนี่ยจะมีเป็นแค่ airboard ตัวเดียวนะครับผมก็คือเป็นเจ้าฉลามนะครับผมนอกนั้นก็เป็นแถบม่วง แถบน้ำเงินนะครับผมซึ่งมันก็เหมาะกับการเป็นของแจกอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องรอดูว่าตัวชุดเนี่ยจะแจกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนี่ถ้า GM ใจดีนะแต่ผมว่าน่าจะใจดีแหละเพราะว่าเขาโพสต์มาสักขนาดนี้แล้วแหละเตรียมตั้งรับ เตรียมตั้งรับเตรียมตั้งรับปุ๊บเตรียมได้ของดีปั๊บนะครับผมอาจจะเป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับผมก็รอดูตารางในเกมกันต่อไปนะครับผมรอดูตารางตรงนี้นี่แหละนะครับผมเวลามันอัปเดตของกิจกรรมเข้ามามันก็จะมีตารางออกมานั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับผมแพ็คระวังแต่ใครยังไม่ได้จัดก็สามารถไปจัดได้ในร้านค้าลด 30% ด้วยนะครับผมใครที่จะเติมก็เหมือนเดิมนะครับผมเทพฮับนะครับผมเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยกดเข้าไปเติมเครดิต แล้วก็เติมตามที่ผมบอกได้เลยทางด้านต้นคลิปนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครู